สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค อาจารย์หนุ่มสารคามนะคะ บน 493 494 495 483 2 หางนะคะ 83 84 93 94 95 ล่างวิ่งหลัก 5 รองหลัก 3 นะคะ 50 53 54 56 รัฐบาลไทยเม็ดเดียวเน้นๆนะคะ 49 94 งวดที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะคะ ให้หลัก 7 หลัก 4 หลัก 3 วันเข้าพรรษานะคะ 14 01 08 แอดชนะพลนะคะ งวดนี้ให้ 8 ล่างนะคะ แอดเหนือเมฆนีออน เด่นบน 204 514 ล็อกล่างนะคะ เหนือเมฆ 75 75 เด่นล่างนะคะ 82 82 อาจารย์ธีรเดชนะคะ 345 348 735 738 45 48 35 38 โรเบิร์ตหวยซองนะคะ ให้หลัก 5 หลัก 7 นะคะ 954 358 ตะลุมบอลนะคะ ให้หลัก 7 บน 07 27 67 ล่างให้หลัก 8 81 84 89 9 ตัวเดียวกับ 6 นะคะ ปักธงชัยนะคะ โครงสร้าง 12 ชุดบน 20 23 24 26 27 29 80 82 83 84 86 89 เต็งโต๊ะนะคะ 280 489 529 026 ชุดเดียวนะคะ 486